สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ vlog นี้ยังไงซิกลับมาอีกแล้ว วันนี้เราตอนนี้เราอยู่ที่ไหนอะไรยังไงซิฟ้า ฮะ อยู่ที่ไหนนะ
สนามเหนือ
วัดสนามเหนือนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดสนามเหนือ ซึ่ง แมงวัน ซึ่งวันนี้เราจะไปไหนกัน บอกคนดูซิว่าวันนี้เราจะไปไหน ใช่เกาะเกร็ดนะ ไม่ใช่เกาะเสม็ดนะ ทำไมเขาต้องเอาไอ้นี่กั้นไว้ด้วยอ่ะท่อกั้นไว้ด้วยคืออะไรอ่ะ
กันเปล่า
แบ่งชนชั้นเปล่า อันนี้คือโซนคนรวย <laughs> คนจนอยู่ข้างนอกนี่เหรอ น้องปาบอก คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ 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 คนจนมีสิทธิ์ดีคะ ปาลิญญาไม่มี แต่มีนะคะ ปาลิญญาไม่มี แต่มีนะคะ เย่ เคยปั้น เคยครับ หมายถึงว่าเคยปั้นดินน้ำมันนะดินน้ำมันตอนเด็กๆอ่ะ ปั้นหนอนอะไรเงี้ยครับ เอาให้มันนิ่ง ถ้าให้มันนิ่ง นิ่งก็คือเราก็ต้องปิดเครื่อง อ๋อ <laughs> เอาไม่ใช่ เอาให้นิ่งไงอ่ะ นิ่งแล้วปิดเครื่อง